ครับมื้อนี้มี FC มาเยี่ยมมายามครับมื้อนี้ ถ้าผมมากินข้าว <laughs> ก็คือช่อง ต้อมเที่ยวกินตามสไตล์ครับที่เคยซื้อสมงัวมาฝากผมมื้อนั้นครับ นี่ครับพ่อนาแล้วมื้อนี้ <laughs> มาหาผมฮอดบ้านครับขี่รถกระบะมาก็เลยถามว่าอยากกินหยังว่าสิเลี้ยงเขามื้อนี้ว่าซั่นนะเพิ่นว่าสิเลี้ยงเขาเลยแนะนำพามาร้านนี้นะครับ <laughs> มาอุดหนุนร้านนี้นํครับร้านขายกุ้งเผาครับ ร้านจ้อย จ้อยกุ้งเผาครับแถวแถวบึงอารามอำเภอยางตลาด กาฬสินธุ์บ้านผมนะครับนี่ที่ใกล้บ้านผมหรือว่าไกลแล้วครับนี่ ครับ ครับบรรยากาศ นี่นะครับ ช่องครับคุณต้อมครับสวัสดีครับต้อมช่องต้อมครับกินเที่ยวตามสไตล์ครับเมื่อนั้นเพิ่นซื้อสมง้อมาฝากผมต้องขอขอบคุณเพิ่นมากๆครับ เออ
สมแคครับสมแค
เออ เนี่ยเจ้าของร้านเพิ่นก็จำผมได้คือเก่าแหล้วครับ แต่มากินร้านนี้เพิ่นก็มีส่วนลดตลอดเลย ผมมาถ่ายรีวิวเพิ่น เพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดสะพานเพิ่นน่ะ พัฒนา ร้านเพิ่น
ร้านนี้ไหนอันแนะนำมาเนี่ย
แม่นครับ <laughs> แนะนำมา ร้านป้าจ้อยครับ ป้าจ้อยกุ้งเผาครับนี่ มันจะป้ายซื้อร้านนะสวนอาหารป้าจ้อยกุ้งเผา อำเภอยางตลาด อันนี้เปิดถึงมื้อแลงนะครับเปิดถึง22 นาฬิกานะครับนี่ <coughs> นะครับนั่ง
มีอะไรกินบ้าง
จะเป็นกุ้งเผาต้มยำ ลาบก้อยมีหมดค่ะ
จัดเลยครับนายอัน เจ้าจัดเลย
เอา เอาอันก้อย ก้อยลาบนั่นนะครับ แค่นั้นแหละก้อยลาบก็
ไม่ไม่ไอ้
ก้อยลาบก็กุ้งเผาซ้ำนั่นแหละ <laughs> แค่นั้น ครับพี่เอาซะไหนครับครับนั่นน่ะ แล้วแต่พี่
ก้อยขมนะคะ
ครับผม
กุ้งเผากุ้งเผาไซส์อะไรคะ
อ่าใช่แล้วแต่
มีกลางใหญ่จัมโบ้
เอา เอาใหญ่ก็ได้ครับครับครับ
ใหญ่หยิบเลย
ครับ อืม ใบเมนูครับเบิ่งใบเมนู
มีอย่างไรครับ
อันนี้มีก้อยขมกับกุ้งเผา เอาขมหรือว่าขม
เอาต้มยำ
เอาต้มแบบต้มออกกัน
ต้มแซ่บบ่
ต้มแซ่บก็คือต้มแบบขมๆจักหน่อยนะครับมันต้มคือยังกินกับก้อยกับลาบมันครับเออนั่นน่ะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
นี่ครับ ใบเมนูครับนี่
มีก้อยขม กุ้งเผา ข้าวเหนียวสอง ต้มแซ่บหนึ่งนะคะ
โคก
โค้กหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเป็นสาม
ข้าวเหนียวสาม
ข้าวเหนียวสาม เครื่องดื่มอะไรอย่างวะ
ดื่มกับเป๊ปซี่ก็ได้ครับ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่
โคกเลย
โค้กโค้กก็ได้บ่ต้องเป๊ปซี่ก็ได้โค้กก็ได้
รอสักครู่นะคะ
<coughs> ครับผม ครับ เนี่ยครับ สวนอาหาร ป๋าจ้อยกุ้งเผาครับเนี่ย
บรรยากาศดีด้วยเนาะ
มาอุดหนุนเราอีกครั้งนึงครับบรรยากาศดีครับติดบึงอารามแล้วก็ติดถนนจักหน่อยครับอาจจะจากไล่เสียงรถจังแต่ว่าบรรยากาศนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพิ่นปรับปรุงไปเรื่อยนะครับสะพานนี่ ใกล้คลองชลประทานครับนี่ เวียนไปนั่นก็เป็นคลองชลประทานแหละครับยางถนนยางลงไปถนนนั่น ครับเป็นคลองน้ำครับ
เวียดนามบ่ครับ เวียดนามบ่ครับ
โอ้โหว่าเลยครับ
วันนี้มีโอกาสมาครับมาหาพี่ชายนะครับ ก็ แกก็อัธยาศัยดีนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราพามากินต้มแซ่บว่าสิแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวรอชมครับ
ครับผมครับครับครับ
เมนูแรกอะไร
ครับ เมนูแรกมาแล้ว นี่นะครับเมนูที่ชอบที่สุดก้อยลาบแล้วก็รอเลยกุ้งเผา
โอ้โห เสียงนี่ยังวะ
ตัวท้าย ตัว นี่แล้วก็มีต้มนะครับต้ม นี่จากร้านป้าจ้อยป๋าจ้อยกุ้งเผานะครับ
ช้าหน่อย
ป๋าจ่อยนะครับป๋าจ่อยนะครับป๋าจ่อย กุ้งเผานะครับป๋าจ่อยกุ้งเผา ริมบึงอลามในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลองมากินดูติดถนนใหญ่นะครับ อันนี้ร้านนี้ก็ผมยังไม่เคยกินก้อยลาบเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยส่วนมากมากิน ก็กินแต่กุ้งเผา <laughs> นะครับ แต่ก่อนนี้ก็เคยถ่ายอยู่นะครับ FC พามากินอยู่ ครับนี่ครับโอ้ขอบคุณช่องต้อมมากครับวันนี้ช่องของต้อมเที่ยวกินตามสไตล์นะครับ
กินเที่ยวครับกินเที่ยว
ก็กินเที่ยวตามสไตล์
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ
ครับครับผมฝากติดตามเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นได้ดังให้เพิ่นได้กึกก้องดังกึกก้องเลยพี่
ดังแบบอ้ายป่ะ
ดังแบบผมไม่แห้งดี <laughs> ให้ได้ดังเนี่ย สิเดี๋ยวมาร่วมงานกันประจำแล้วครับ
ชิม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 
อ้าวเรามากินกันดูครับผม
นายอ่านชิมก่อนมาจับให้
ครับผมครับ
ไป เอาลาบก่อน
อ่ะ ลาบก่อนนะครับกับข้าวเหนียวนะดูนะ ครับ ว่าจะอร่อยไหมมาดูกัน นี่ครับดูนะ อือหือ
ดูดูดู
อร่อยจริงนะ ใช้ได้ครับ
แซ่บปะยัง
ครับผม ครับ ก้อยขมต้มแซ่บ
อ่ะผมลองชิมก่อน
ออกกล้องเลย มาดูคุณต้อม
คำเล็กๆพอละเดี๋ยวคำใหญ่ไม่ได้เดี๋ยว FC พี่ด่า
อ๋อเลย <laughs> เอาครับครับผม
อะไรครับ
อ่า
อืม
<laughs> สุดยอดเลย เจ๋วเลย ครับ
ขอท่า
วันนี้ก็ดีใจเลยมากมากเลยพี่ ที่มากินด้วยกันกับพี่วันนี้นะครับกับคุณต้อมวันนี้ นะครับ ดีใจมากๆเลย
ดีใจซ้ำใด
ดีใจครับตอนแรกดีใจตรงที่เอาส้มวัวมาฝากนะครับสำหรับช่องของต้อม กินเที่ยวตามสไตล์
มาแล้ว
มาแล้วกุ้งเผาเราเนี่ย
ขอบคุณแม่ค้าเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับที่เสิร์ฟมาให้
อาหารครบนะคะ
โอเคครับเนี่ย กุ้งเผาไม่ได้กินนานแล้วกุ้งเผาเนี่ยวันนี้ได้กินกุ้งเผานี่ถือว่าสุดยอดเลยครับธรรมดาเมื่อเช้านี่ผัดคะน้าอยู่บ้านนะ <laughs> พอดีว่าจะได้กินผัดคะน้าแล้วคุณช่องคุณต้อม
มาก่อน
มาพอดีเลย มันก็เลยได้มากินอยู่นี่ นะครับ
ผัดคะน้าเลยบูดเลย
ไม่บูดครับ <laughs> จะเอาไว้กินตอนเย็น <laughs> นะครับ นะครับผมนี่นะครับ อาหารหลากหลายอย่างครับวันนี้ทั้งก้อยลาบทั้งกุ้งเผา วันนี้ขอบคุณช่องต้อมกินเที่ยวตามสไตล์ที่เลี้ยงข้าววันนี้ครับขอบคุณ
อืม
พี่เขามากครับวันนี้
ตังที่เลี้ยงข้าวก็เป็นผมเก็บได้นะครับอยู่ข้างบ้านนายอันนะครับ 1,000 บาทครับผมเก็บได้ผมก็เลยมาเลี้ยงนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs> อืม
ปลากุ้งตัวใหญ่นะครับเนี่ย
อืม
อือหือ กุ้งสด สดแล้วก็ตัวใหญ่มาก
อืม ส่วนมากผมมักกินส่วนตัวแต่ว่าหัวแบบ บ่ค่อยมักกินหลายแต่ส่วนตัวแต่ตัวมันแบบกินง่ายดี
กินเนี้ยกินยากๆเนี่ยตอนเนาะมันจัง
อืม อืม
ใช่ล่ะ น้ำจิ้ม
แจ่วบ่ อะมันจะที่อืม
อันนี้น้ำจิ้มแก้วเพี้ยตัวนี้โอ้ตายแล้ว
มันคนละอย่าง มันแจ่ว
อือหือ
อืม อืม
ข้าวเหนียวซ้ำนี่กินบ่เบิดได้นี่
อืม ข้าวเหนียวว่าติ
อ่ะขออนุญาตเป็น
เป็นคนกินกุ้งแบบมักบ่แกะเปียกเป็นจั่งใดบุ <chuckles>
บ่กินบ่แกะเปลือกก็ กินแซ่บอยู่เด้อครับ
อืม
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 ร้านนี้แซ่บ
อันแซ่บเลย
อยู่ตรงไหนนะพี่
ฮะ
อยู่ตรงไหนวะ
อันไหนครับ
ร้านเนี้ยคือร้านหยังอยู่ตรงไหน
ด้าน
ร้านเนี่ย
ด้านนี้บ่
บอกกันนะอยู่ตรงไหนอีกเรื่องนึง
อยู่แถวริมเหมืองอร่ามครับ เนี่ยพญาตลาด ครับแถวริมเหมืองอร่ามพญาตลาด Google ก็เห็น
ขึ้นเล่นปะ
นะ เอาพิมพ์เข้าไปอ่ะ
นี่ส่วนหัว นายอันบอกว่านายอันบ่มักส่วนหัวนะครับ นายอันมักส่วนตั้งแต่ลำท้องลงไป ข้างล่างนะครับ
อืม
ไหนครับขอท้าปะ
แบบนี้ บรรยากาศแถวนี้อาจจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่ากลางน้ำอาจจะใกล้ถนนเนาะคุณต้อมเนาะ
ครับ
คุณต้อมอาจจะอยากไล่เสียงรถจังหน่อย <laughs> ขออภัยหลาย
บ่ครับบ่บ่ครับบ่ครับ
บางคนบอกว่าอยากไล่เสียงรถเด้อผมอยู่ในกล่องนะ
ร้านหัวแบบไงหรือเปล่า
อืม กุ้งมีไข่ครับ
มันใครมันดีกว่า
<laughs> มันก็ไข่ กุ้งมีไข่
กุ้งตัวผู้เห็นปะ
อืม
ตัวผู้เห็นปะมีใคร มันมีใครนั้นตัวผู้หรือตัวแม่
ก็แม่ตัว
<laughs> กินได้ทั้งนั้นแหละเขา
กินหน่อย
ครับ กินกาแฟไหมเนาะ กุ้งเขาตัวเบ้อเริ่ม
ตัวใหญ่เติบแล้วกุ้งใส่ใหญ่สั่งใส่ใหญ่ครับนี่ มีใส่กลางใส่เล็กก็แต่ว่านี่ใส่ใหญ่เลย
นะครับ ขอรูปหน้าปกก่อน เอาเพื่อน เออ ขอบคุณกับข้าวมื้อนี้นะครับสำหรับนายอั๋นนะครับที่ <laughs> นายอั๋นบอกว่ากูเลิกทายแล้ว ขำๆนะครับอย่าดราม่านะครับ คอยไปตัดเอาเด้อ
ครับ
น้ำจิ้มเขาแซ่บอยู่เปรี้ยวๆดี
พี่เขาจะจับมันหันมาเข้าไปมาเขาจะจับไปมันหันมา
อืม
บ่โดนบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ตัดต่ออยู่
เดี๋ยวผมจะมาถามนายอั๋นนะครับ ว่า ผมจะถามแล้วว่า มันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับ ผมอยากจะถามพี่นะครับ ตอบความเป็นจริงได้
ครับ
อ้ายเครียดบ่ที่เขาว่าอ้าย มักไปเสี่ยง
อืม ว่า
อืม
ผมว่า
ความรู้สึกเป็นไงครับ
แต่ว่าสุดกับช่างอยู่ครับกับศูนย์อยู่ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้ว ผมก็ว่า มีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจก็มีว่าจะไปด่าแก เขาเว้าหยอกซื่อดอกอ้ายจั่งซี้ผมก็มีกำลังใจถ้าผมมียอดวิวครับผม เฮ็ดไปมีรายได้ผมก็พอใจ ซี้นะ อิหยังเป็นกำลังใจเฮ็ดให้ผมสบายใจตรงนี้
ครับ
ครับแบบบางเที่ยเพจปลอมเฮ็ดแหน่ก็ส่งเสริมผมดังแหน่ ก๊อปคลิปผมไปลงซี้แหมคนรู้จักผมหลายนี่ผมเอากำลังใจตรงนี้มา เพราะว่าการตอบรับผมมันดีครับ ผมมีกำลังใจแต่จนสิบ่สนคนด่าน่ะ
ไม่
<coughs> บ่ว่าหยัง
ต้องนี้ครับ
คนเอาของมาฝากผมหลาย จั่งซี้นะครับผมมีกำลังใจจากตรงนี้ มันเป็นจั่งซี้
โอเคครับ ได้ ตอบไปเรียบร้อยนะครับ
ใช่
ว่าเราเครียดบ่เราก็เครียดแต่หน่อยนึง แต่ว่าเราก็ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ <laughs>
คือความหมาย กับคนนี่ ไปด่า ผมจะวันแก้ปัญหายาก บางคำที่เขาติชมก็ยอมรับความเป็นไปอยู่ แต่ว่าแบบ เราเฮ็ดบ่ถูกใจเขาบ่จั่งใดจั่งซี้นะก็มีการยอมรับความเป็นไปอยู่ คันบ่ถูกใจมันมันด่าก็ช่างมันซี้นะครับ จั่งซี้มันเป็นจั่งซี้ก็มี
กินกินกิน
ด่าแล้วได้เงิน
เอาอีกบ่ครับนี่ เอาอีกบ่ เอาอีกไหม เอาอีกบ่
เอาข้าวเหนียวมาให้
เอามาให้เราอีกเนี่ย กับลาบ
ไม่พอ น้องครับ น้องครับ แซ่บว่าหลายลาบจนหมดเนาะ ลาบก้อย
นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับนายอั๋นนะครับวันนี้มากินลาบ แล้วก็กุ้งเผาครับตัวใหญ่ไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีต้มนะครับ ดูนายอั๋นกินแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยหิวข้าวเลย
<laughs>
มีปะล่ะ เอาลาบเลยลาบ
ก็อีกจานนึงครับ เขา เขาซ้อม เขาซ้อม
เห็นไหมครับ
แซ่บครับผมพี่
อิ่ม
อิ่มหนำสำราญเลยแล้วมื้อเนี่ย
<laughs> หวานเลยใช่ไหม
<laughs> งานครับหวานเลย เจ๋วเลย
ดุนๆเทื่อมาหานะครับก็
ครับผม มาหรอพี่มาเล่นกันดิพี่ มาแล้วก็มา กินข้าวกินน้ำกันก็ได้ มาถ่ายคลิปผม ดูรถ
อืม
<laughs> แต่พี่ไม่ล่ามากวะ
ครับ สั่งแล้วบ่ครับอันนี้ สั่งไป สั่ง
อยากจานนี่
แซ่บอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับว่าหลับว่าเสียว
ต้มแซ่บแต่ใส่เพี้ย ต้มแซ่บใส่เพี้ย
ต้นตำรับร้านโอเค ร้านโอเคยิ่งไป
ถือว่าเมนูมื้อนี้ถูกปาก แล้วก็แซ่บครับเพราะว่า ผมมากินเทื่อแรกนะนี่
ครับ
เทื่อแรกเลยแล้วก็ ลาบนี่ผมสายลาบอยู่แล้ว
มันมา
แม่นถือว่าเขาท่าเลยลาบนี่
อืม
ต้มนี่ ต้มแซ่บนี่ก็ถือว่า โอเคครับเพราะว่าผมบ่เคยกินแบบต้มแซ่บใส่ขมอะนะต้มแซ่บก็คือต้มแซ่บไปเลยนะต้มแซ่บแบบสูตร ที่เขาขายตามร้านอาหาร
น้ำจิ้มใส่ต่างหาก
อืม กุ้งตัวใหญ่มาก หม้อเขาเลี้ยงกุ้งอยู่แถวนี้เนาะแม่นบ่
แม่นมันจะมีบ่อกุ้งเด้
ผมขี่ผ่านมาอยู่
บ่อกุ้งบ่อหยังสิแหม ซุมบ่อกุ้งก็มีอยู่
บัง อากาศกำลังดีครับ อากาศแบบ
อืม
<coughs> เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับ
จะตก ไม่ตกแลนะครับ อากาศดีครับมื้อนี้
อืม
แฮ่งอยู่บ้านนายอั๋นแฮ่งอากาศดีครับ
แม่นครับ
เป็นตาเหมาะนั่งกินนู่นกินนี่อยู่
เออแม่นอยู่ แต่ว่าคันเพิ่นบ่มาก็บ่ฮู้ครับ บ่รู้จักหน้าคือกันสิบ่รู้จักว่าหน้าตาเป็นแนวใด ที่แท้ก็นี่ครับผู้เพิ่นเอาส้มงัวมาฝาก <laughs> ช่องต้อมกินเที่ยวตามสไตล์ <laughs> โอ้ย
ต้มสมหัว
เมื่อนั้นผมมาเห็นแต่ส้มงัวห้อยไว้อยู่หน้าบ้าน <laughs> อยู่หน้าประตู
แม่น
อันช่วงนั้นพี่มาช่วงจักโมงวะฮึ
ผมมาช่วงบ่าย 2บ่าย 3แล้วครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ้
น่าจะแลงแล้วแหละ
อืม
เพราะว่ามาพ้อก็มาเห็นพี่คนหนึ่งเลากำลังขึ้นบักตาลอยู่ <laughs> พ่อใหญ่อิหยัง
บ่ครับอ๋อ
เลาเฮ็ดงานอยู่สิบร้านอันนี้นะ
ครับ อืม แสดงว่าช่วงนั้นผมไปหาดดอกเกดมั้ง สมังจะไปนั่งเล่นหาดดอกเกด <laughs>
นายอั๋นเป็นคนมักดื่มบ่ครับ
อันนี้ครับ
เป็นคนดื่มบ่ดื่มบ่
บ่ครับผมบ่กินเหล้ากินเบียร์เดะ
บ่ค่อยดื่มแม่นบ่ครับ ดีนะ
ถามว่าเคยก็เคยแต่ว่าเดี๋ยวเซาแล้ว กินไปมันปวดเส้นสมอง
ปวดประสาท
ปวดเส้นประสาท
<laughs> บ่ได้เป็นประสาทเดะปวดประสาท
ไปนั่งกินผู้เดียวบ่ได้นั่งกินนำหมู่นี่ มันก็เลยอันนี้ <laughs> อยู่เทิงเรือนแต่คนเดียวเหงาๆ <laughs> พอกินมาแล้วมันจะเจอปัญหาบัดนี้ <laughs> โอ้ย แต่ว่ากินข้าวแซ่บขึ้นอยู่ดอกแต่ว่ามาเจอปัญหาเรื่องชู้สาวเรื่องผู้สาว
อ๋อ ความหมายคือเมามาแล้วเกิดอาการเงี่ยนว่าซั่นเถาะ
มา
<laughs> เว้าถึงว่าขออนุญาตนะครับเว้าตรงโพด
มาเจอบัดคิดว่าเจ้าของ บัดมาคิดว่าเจ้าของเป็นผู้สาวได้ขี้ร้ายนะครับมันเกี่ยวกับต้นทุนบ่มีแล้วไปกินเหล้าบ่ถูกต้อง
อ๋อครับ ก็เลยตัดปัญหาไปเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับก็เลยบ่กิน ธรรมดาสิได้คนงามกว่านี้คือได้ขี้ร้าย
อืม
มันเกี่ยวกับเรามันสิแก้ให้เราได้
เฮารอเกินไป <laughs>
<laughs> ครับครับ
หยอกๆขำๆ
อืม
คนหน้าตาดีครับเลือกได้ธรรมดาครับผม ผู้สาวมาหานี่บ่แม่นน้อยคนนะครับสำหรับนายอั๋นนะครับ
เออ
หลายครับ
อืม
ส่วนมากชั่วคราวเนาะอ้ายเนาะ ใช่ไหม
เป็นแบบว่า FC นี่ก็หลายแต่ว่ามานี่
FC หลาย
ก็บางคนคิดว่าผู้สาวแต่ว่าก็เป็นแค่คอนเทนต์นะครับเด้อ
ครับ
นั่งกินข้าวกินน้ำเหมือนกัน ส่วนเขานั่งกินน้ำมันสิดอกเขาก็มานำทีมงานเขาบางคนก็คิดว่าเป็นผู้สาวแท้ <laughs> จั่งซี้ก็มีแต่ว่ามันก็บ่แม่นผู้สาวอีหลีดอก
อืม คิดอยากได้เมียบ่ครับ
โอ้อยากได้อยู่ครับอยากได้ผู้สาวอยู่
อยากได้อยู่ อืม อยากมีเมียคือกันแหละเนาะ ฮะก็อยากมีเมียคือกันแม่นบ่ครับ
อาก็บ่อยากมี
หรือว่ามีอยู่แล้วหรือว่าเก็บไว้แบบบ่ให้ไผรู้บ่ออกสื่อแม่นบ่ครับ <laughs> มาอีกแล้วครับผมจานที่สอง
อืม
โอ้ของมักนายอั๋นอีหลีว่ะ ขอบคุณครับผม นี่ ครับ
ก้อยลาบ
สวยๆ
สวยๆสวยๆตัวนี้อาจจะไม่เน้นสีแดงเท่าไหร่นะ
เนื้อสวยมาก บ่เลือดบ่ค่อยหลาย
บอกเลย ใช่น่าจะเป็นผู้หญิงทำหรือเปล่า ผู้หญิงส่วนมากก็จะไม่ใส่เลือดเยอะนะ
อ๋อ
เขาจะบ่ใส่เลือดหลายสำหรับผู้ชายก็จะใส่เลือดอยู่ถึงสิบ่หลายก็ช่างแต่ผู้ชายส่วนมากจะใส่เลือด
เกี่ยว คือ เกี่ยวกันเลยแม่นบ่ครับผู้ชายกับแม่หญิงเฮ็ดให้เราเบิ่งออกเลยแม่นบ่
เบิ่งว่าผมเคยเจอ
อืม
ผมกินอยู่เมีย ไม่ยิ่งเขาเฮ็ดเขาสิบ่ใส่เลือด
อืม
บางเทื่อ
ผู้ชายมักใส่เลือดแม่หญิงบ่มักใส่เลือด
ผมใส่เลือด แม่น แม่นแต่ว่ามียิ่งเนี่ยก็ใส่หน่อยหน่อยก็ผู้ชายเลย
นะครับ
ครับ ผมนี่
การมองของนายอั๋นนะครับว่า ลาบมีเลือดบ่มีเลือดเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ชายกับแม่หญิงนะครับผม
ครับ
อืม ขนาดจานที่สองนะครับจานที่สองยังรสชาติโอเคอยู่ครับ แต่สำหรับผมแบบ ผมจะมัก น้ำเลือดๆจักหลายๆจักหน่อยแน่นะ
โอ้บ่
มักส่วนเลือด
โอ้ <laughs> ผมบ่มักซดเลือดหลาย
10 โมง อันนี้เอาเลยนะครับเด้อผมพอแล้ว
อืมครับ
ปาด นายอันไม่ค่อยหิวนะครับนี่
ครับเพราะว่ายังไม่กินข้าวเช้าพอดีมาถูกจังหวะ
พอดีเลย
มาถูกจังหวะจะกำลังจะกินข้าวเช้ายังไม่กินเลยเมื่อกี้ก็เลยมากินกับคุณต้อมนี่แหละ อืม มันต่อมอยู่สายกินกับถ่ายคลิปนี่ส่วนมากก็มีไก่กินเนื้อกันบ่
มีครับ
ว่าสิส่วนมากจะมักกินก้อยกินลาบคือกันมันดอก
ก็ถ่ายไปเรื่อยกินตามสไตล์เราเที่ยวตามสไตล์
อืม
เที่ยวแหน่กินแหน่ครับก็
ครับ
ยังเป็นช่องใหม่ๆน้องใหม่อยู่ครับ
อืม
ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ผมแหน่เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะครับ <laughs> เข้าไปเบิ่ง <coughs> เข้าไปเบิ่งให้เพิ่นนำเนี่ย มันจะได้ ให้เพิ่นได้ดังกึกก้อง
แม่นครับถือว่าสงสารเพิ่น
เอา <laughs> ให้เพิ่นได้ดังกึกก้องในธรพี ในประเทศไทยนะ
โอ้โฮ